โอ้ どうも สวัสดีครับ เดี๋ยวกำลังสิมากินข้าว มื้อนี้ออกมาเฮ็ดงานเกมบะครับ กับมื้อวานที่ได้แบบเตรียมงานว่าออกเกมบะแล้วครับ กะหน้ายังมีฮอยมาสกุอยู่ครับ แบบคลุมไว้ มันมีควันครับ นี่มากินร้านนี้แหละครับ นี่ครับ ข้างหลังนี่แหละ เดี๋ยวเข้าไป เป็นร้านซาชิมิครับ สิเป็นพวกย่างพร้อมเนาะครับ มากุโระแน่ละ มื้อนี้เป้าหมายมากุโระกับแซลมอนครับ เดี๋ยวเข้าไปกินกันเลย เบิ่งกันก่อน กินเป็นตาแซ่บอยู่ครับ เอาอย่างที่ผม เซ็ง 6 เซ็ง 3 ครับ เป็นตาแซ่บอยู่ มี ผมนี่เล่นของดิบอย่างเดียวครับผม ปิ้งปลานี่ก็แพงครับ เซ็ง 3 ปิ้งปลาครึ่งโตเด้นี่ครับ ได้กินข้าวกัน เดี๋ยวรอชาโจกับลูกพี่ก่อน まだ来ない。
そこいっぱいだから。
เข้ามาแล้วครับ นั่นเดี๋ยว これだ ผมกินอันนี้ครับ เนี่ย ของผมหม้อนี่ มาฮอดก็นั่งสั่งของแล้วครับ ผ้าเช็ดมือ นั่งจิบชาก่อนเลย ชาญี่ปุ่นแดงๆ หอมๆ อาซี หน้าหนาวแล้วครับ กินชาฮ้อน
ボンちゃん、
えいやー、同じじゃん。お母さん同じじゃん、ちょちょちょ。
うん？そうそう、うまいじゃん。
うまかったのこれ。
うまいけど、こんなこっち。
はい、じゃあこちらお揃いですね。伝票失礼します。
安いよな、いつもついてるな。わさび足りた？